สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็ได้สั่ง ฝาปิดกะละมังมานะครับ ฝาปิดกะละมังอันเนี้ย มันจะเป็นฝาปิดที่เอาไว้ป้องกันใบไม้นะครับหรือว่า ช่วยระบายอากาศนะครับ มันเป็นฝาที่เอาไว้ครอบสำหรับเลี้ยงพวกด้วง นะครับพวกด้วงสาคูนะครับแล้วก็ เอาไว้สำหรับเลี้ยงปลาได้นะครับเดี๋ยวมาดูขนาดกันนะครับว่าตัวฝาครอบกะละมังอันเนี้ยมัน มีขนาดเท่าไหร่นะครับ มาเปิดดูกันนะครับผม นี่นะครับ อันเนี้ยมันจะเอาไว้ มันมีที่ วางไม้นะครับ นี่นะครับ สำหรับ ไว้ซ้อนนะครับผม เวลาเลี้ยงไส้เดือนนะครับอ๋อ เขาเอาไว้เลี้ยงไส้เดือนได้ด้วยนะครับสำหรับเอา นี่นะครับมันจะเป็นร่องนะครับ ให้เอาไม้วางพาดนี่ได้นะครับแล้วก็สามารถเอากระมังเนี่ยวางซ้อนกันได้นะครับ อันนี้ผมจะเอาไว้ครอบ เวลาที่ผมเพาะปลากัดนะครับ เพราะว่า อันเนี้ยผมทดลองสั่งมาดูนะครับ ว่ามันจะลงได้กับกระมังที่ ผมต้องการจะใช้หรือเปล่านะครับเพราะว่าการเพาะปลากัดเนี่ย ช่วงแรกเราไม่ต้องการพื้นที่ที่กว้างเกินไปนะครับผมเพราะว่า พื้นที่ที่กว้างเกินไปเนี่ย ปลามันจะกินอาหารไม่ทั่วถึงแล้วมันจะโตช้านะครับผม เดี๋ยวมาดูขนาดกันนะครับ ข้างในเขาบอกว่ามันอยู่ที่สี่สิบเอ็ดเซนนะครับผม โอ้มัน นี่มันก็ สี่สิบเอ็ดเซนกว่านะครับแล้วก็วงนอกนี่มันอยู่ที่สี่สิบแปดนะครับ โอเควงนอกอยู่ที่สี่สิบแปดนะครับ วงในก็บอกสี่สิบเอ็ดนะครับ โดยประมาณนะครับแต่อันนี้มันสี่สิบเอ็ดครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณสี่สิบเอ็ดครึ่ง เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า จะลงกะละมังที่ผมต้องการได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นกะละมังที่ผมจะใช้นะครับ มันใช้ได้กับเบอร์ห้าสิบนะครับ แต่เบอร์ห้าสิบเนี่ยมันจะต้องเป็นขอบมนนะครับ อันของผมเนี่ยมันเป็นขอบเหลี่ยมนะครับ มันก็ใส่ได้นะครับ มันก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่า มันจะลงไม่สนิทนะครับ ถ้าเกิดเป็นขอบมนเนี่ยมันจะลงพอดีนะครับ แต่นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันลงพอดี นี่นะครับ กะละมังเนี่ยมันจะมี อันนี้ครับ เห็นไหมมันเป็นขอบมนนะครับ ขอบมนเนี่ยมันก็จะลงกับร่องของตัวฝาครอบพอดีนะครับ แต่ถ้าเกิด เป็นขอบเหลี่ยมเนี่ย มันไม่ลงแบบสนิทนะครับ แต่มันก็ลงได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่ครับ มันจะลงในลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นขอบมนเนี่ย มันก็ จะสนิทกว่านี้นะครับผม เวลาซื้อกะละมังนะครับ ก็ ซื้อให้มันเป็น ขอบมนนะครับ ก็เดี๋ยว ก็ต้องไปซื้อ มาเพิ่มนะครับ อันนี้ ผมก็ล้างทำความสะอาดไปแล้วนะครับ ก็จะเอาอันนี้ใช้ไปก่อนนะครับหนึ่งอันนะครับ แล้วก็อีกสองอันเนี่ยค่อยซื้อเพิ่มนะครับ ครับผมสำหรับใครที่ซื้อฝามาแล้วนะครับ ก็ เราก็ต้องวัดขนาดไปก่อนนะครับผมเพื่อจะไปซื้อกะละมังที่มันไซส์ที่มันถูกต้องนะครับ แต่ เบอร์ที่เอามาใส่เนี่ยมันเป็นเบอร์ห้าสิบนะครับ มันก็จะพอดีนะครับผม หรือไม่งั้นก็เราก็เอาฝาเนี่ยครับไปเทียบ กับกะละมังที่ ขนาดให้มันได้พอดีนะครับ มันก็จะดีกว่านะครับผม เนาะครับถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ ผมก็จะทิ้งพิกัดในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับ ก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ